ไปเดินเข้าประตู เดินทะลุ อีกแล้ว ไว้ไม่ผ่าน เดินอ้อม ของเนี่ยถ้าเรียกเพื่อนๆเขาบ่ ว้า อุ้ย ปั๊บทะลุมาอีก ทะลุมาแล้ว นี่คืออะไร
เป็นคุณว่าอันนั้นมาเนาะมันจริงๆเลย
ทะลุมาแล้ว ทะลุเข้ามาอีกแล้ว เริ่มเจอแสง วับ ฟับ เลย